สวัสดีค่ะคุณนุชคุณนุชสบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ พี่จัน
อ่าคุณนุชคะวันนี้พี่จันมีข่าวดีมากๆเลยจะมาคุยกับคุณนุชนะคะวันนี้จะมาคุยเรื่องของคุณนุชโดยเฉพาะเลยค่ะ คุณนุชจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่คะ
ค่ะ อ๋อห้าร้อยค่ะ
โอ้เนาะแล้วคุณนุชจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ
อ๋อไม่เลิกอะค่ะ
อ๋อจ้าคุณนุชคะโปร วี ไอ พี สองพันเก้าสิบ บาทเนี้ยบริษัทจะคืนเงินให้ด้วยค่ะ คุณนุชคะคุณนุชคะอ่าพี่จันส่งโบชัวร์ให้ไปดูทางไลน์นะคะ
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ดูโบชัวร์ใบที่หนึ่ง
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
ดูโบชัวร์ใบที่หนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
บริษัท Top Up Tourist เปิดมา สิบ ปี ขายแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส Software เบ็ดเสร็จค่ะ ซิมโทรศัพท์กสทชไม่ได้ให้ใครมาขายได้นะคะ
ค่ะ
และดูโบชัวร์ใบที่สองต่อเลยนะคะ บริษัท Top Up Tourist
ค่ะ
มีลิขสิทธิ์ให้เลือก สี่ ไซส์ค่ะ ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล นะคะ มาดูไซส์ S ค่ะ ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท รวมได้เท่าไหร่คะ
สามร้อย เออสามพันสี่ร้อยหกสิบสามค่ะ
จ้า เอา สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม เนี่ยหารด้วย สิบสอง เดือนดูสิคะได้เท่าไหร่
โอ้ก็ไม่ได้รดน้ำมันอ่ะ
สองร้อยแปดสิบแปดค่ะ
จ้า จะได้มาหนึ่งรหัสนะคะ สามารถสร้างรายได้ ห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ
ไป
ดูไซส์ M ค่ะ ไซส์ต่อมานะคะ
ค่ะ
ค่าลิขสิทธิ์ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท รวมแล้วได้เท่าไหร่คะ
เออขอโทษค่ะ นี่มันมีแค่ เอ็ม แหมต่อแล้วไม่มีอีกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ได้
เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันนะคะ ก็คือไซส์ M เนี่ย สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ค่าซิม สองพันเก้าสิบ เนาะ บวกค่าส่ง หกสิบ บาท รวมแล้วเดี๋ยวจันทาช่วยรวมให้นะคะ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ
ค่ะ
ก็เอา ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หารด้วย สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ
พอพอดีไอ้โบชัวนี้ที่ส่งให้มันมีแค่เบอร์
เดี๋ยว ได้
เอ็ม อะไม่มีให้อ่าน
เลื่อนเลื่อนขึ้นไปเห็นไหมคะ
สี่สิบสามสิบเก้า
เลื่อนขึ้นไปไม่เห็นไม่เห็น
เออ
ค่ะค่ะ งั้น งั้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เอ่อ เอ่อ พี่นุช เอ่อ ตอบตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจันทาช่วยคิดดีไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
อ่าได้ สี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ จะได้มา สาม รหัสค่ะ
ค่ะ
สามารถสร้างรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะคะ หรือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ไซส์ต่อมาคือไซส์ L ค่ะ
ค่ะ
ค่าลิขสิทธิ์เนี่ย เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท เดี๋ยวพี่จันรวมให้นะคะ ได้ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะคะ
ค่ะ
ก็เราก็จะเอา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยหารด้วย สิบสอง เดือนนะคะ หารได้เท่าไหร่อ่ะพี่จันช่วยคิดให้นะ ได้ แปดร้อยสิบหก บาทค่ะ ก็จะได้มา
ค่ะ
เจ็ด รหัสนะคะ สามารถสร้างรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ไซส์ต่อมานะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยเป็นไซส์ วี ไอ พี ของบริษัทก็ว่าได้นะคะ ดีที่สุดแล้วนะคะ มีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทค่ะ บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท รวมแล้วได้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ อย่างนี้
ค่ะ
อย่างนี้คุณนุช เราเอาอ่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม เนี่ยหารด้วย สิบสอง เดือนนะคะ จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จันหารให้ดูนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ก็จะได้มา สิบห้า รหัสนะคะ สามารถสร้างรายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะคะ หรือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ อันนี้คุณนุชดูต่อโบชัวใบที่สามต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณนุชทำธุรกิจน่ะ ต้องการสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าคะ
สำเร็จเร็วค่ะ
และต้องการทำง่ายหรือทำยากคะ
ทำง่ายค่ะ
อย่างนี้นะคะ พี่นุช คุณนุชขา ตลาดธรรมชาติน่ะ คุณนุชพอจะรู้จักคนสักสิบคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ
อะไรนะ
อ่า
ฟังไม่ถนัด
ในตลาดธรรมชาติอะค่ะ พี่นุชขา เอ่อ พี่นุชเนี่ยพอจะรู้จักคนสักสิบคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ
โอ้รู้จักมากกว่านั้นอีกอะค่ะ
อ๋อจ้านะคะ แล้ว แล้วคิดว่าสิบคนเนี้ยเขาพอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ
มีค่ะ รู้จักค่ะ
ค่ะ สิบคูณสิบได้เท่าไหร่คะ
สิบคูณสิบ
ได้หนึ่งร้อย
ได้หนึ่งร้อย
อ่า ใช่ใช่ ได้
ไม่มีโบชัวให้อ่านเครื่องคิดเลขก็ไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็คิดแบบตามภาษาบ้านๆเราเลยนะ เราได้ร้อยหนึ่งนะ เอ่อ คุณนุชคิดว่าร้อยคนเนี้ย เขาพอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ
มีค่ะเขาเขาเขาไม่เลิกอะค่ะ มีแต่คนจะเล่นกันอยู่
ใช
เยอะอยู่แล้วมันเด็กๆก็ยังไม่เลิกอะค่ะ
่ ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ คูณต่ออีกนิดนึง ร้อยคูณสิบได้หนึ่งพันนะคะ ช่วยคิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ คุณนุชเนี่ยคิดว่าพันคนเนี้ยพอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ
มีค่ะ ไม่เลิกกันอยู่แล้วค่ะ
จ้า งั้นต่ออีกนิดนะคะ หนึ่งพันคูณสิบได้เท่าไหร่คะ หมื่นไหม
หมื่นค่ะ
อ๋อจ้าได้หมื่นนะหนึ่งนะเอ่อคุณนุชรู้ไหมคะโปร วี ไอ พี สองพันเก้าสิบ บาทเนี้ยบริษัทจะคืนเงินให้ด้วยสิบ บาทค่ะคุณนุชคะเอาหมื่นคูณสิบได้เท่าไหร่คะ ได้แสนหนึ่งไหม
หมื่นคูณสิบ
ได้แสนหนึ่งไหมเออได้แสนหนึ่งเนาะคุณนุชขาดูโบชัวต่อใบที่สี่เลยนะคะบริษัทท็อปอัพทูริสจ่ายรายได้
จ้าแสนค่ะ
เอ็ม แอล เอ็ม แผน Binary ค่ะคน หนึ่งหมื่น คนเนี่ยแบ่งซ้าย ห้าพัน คนขวา ห้าพัน คนนะคะ ไปดูที่ไซส์ เอ็กซ์ แอลค่ะเขามีสิบห้ารหัสนะคะแบ่งซ้ายเจ็ดรหัสขวาเจ็ดรหัสค่ะคุณนุชคะเอา
ค่ะ
ห้าพัน ตั้งหารด้วยเจ็ดได้เท่าไหร่คะ พี่จันช่วยคิดเนาะ
ค่ะ
เจ็ดร้อยสิบสี่ คนค่ะคุณนุชคิดว่าเจ็ดร้อยสิบสี่คนเนี่ยจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ
ไม่เลิกค่ะ
จ้าเนาะคิดเหมือนกันเลยคุณนุชคิดว่าเจ็ดร้อยสิบสี่คนเนี้ยต้องการมีรายได้เหมือนเราไหมคะ
ต้องการมีอยู่แล้วค่ะ
อืมใช่เลยค่ะคุณนุชค่ะดูต่ออีกนิดนึงโบชัวใบที่ห้านะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยมี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนค่ะวันนี้มีมา สาม เอ็กซ์ แอล นะคะคุณนุชคะช่วยคูณนิดนึงค่ะ หนึ่งหมื่นหกร้อย คูณสามได้เท่าไหร่คะ เดี๋ยวพี่จันช่วยคิดให้ดีไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
อ๋อได้ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ บริษัทจ่ายให้ฝั่งอ่อน
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน อาร์ วี ต่อรหัส คุณนุชคะเอา สองหมื่นห้าพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่คะเดี๋ยวพี่จันคิดให้นะคะ
ค่ะ
เออได้ ห้าพัน ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะมีสิบห้ารหัสค่ะคูณด้วย ห้าพัน จะได้เท่าไหร่คะพี่จันก็จะคูณให้อีกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะอย่างนี้นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน คูณ สามสิบ ได้เท่าไหร่นะคะ อ๋อได้ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท นี่ล่ะค่ะรายได้ที่มาจากตลาดธรรมชาติ คุณนุชคะที่ทุกคนไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ค่ะวันนี้เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการด้วยระบบ ไอ ที เอส ไหนๆเราก็จะทำธุรกิจกันแล้วอะนะคะคุณนุชว่าทำยากหรือทำง่ายดีคะ
ทำง่ายอะค่ะ
โอ้ใช่เลยค่ะสุดยอดมากค่ะเออพี่จันส่งเลขที่บัญชีของรองประธานนะคะคุณพัฒนรีไพศาลสรวัตรนะไปให้คุณนุชและเดี๋ยวคุณนุชโอนโอนเงินแล้วส่งสลิปมาลงทะเบียนที่พี่จันทาได้เลยนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะชอบมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้เดี๋ยวเรามาร่วมกันรวยช่วยกันทำนะคะขอบคุณคุณนุชมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ